เห็นมึงพูดที่อะไรเลย อร่อยนะเว้ยมึงมากินเดี๋ยววะ อะไรแบบนี้ใช่ไหมที่มึงชอบ
ทรงวาดก็คือถนนที่รัชกาลที่หกเนี่ย เขียนมาต่อมาจากถนนจากที่เคยมีถนนเยาวราชแล้ว ก็จะต้องมีถนนทรงวาดมารองรับที่จะลดการคับคั่งของถนนเยาวราช
และนี่ก็คืองาน Food Culture ปลุกย่านเก่านะครับ เป็น Lighting Installation อันนี้มันมีวัตถุประสงค์อะไรยังไงอะครับ ของงาน
อ๋อเป็นเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครับการท่องเที่ยวครับเป็นของ ไลน์ แมนทำร่วมกับวงในครับงาน Food Culture ครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายครับจัดแสดงถึงสี่ทุ่มนะครับ
อ๋อ ไลน์แมนร่วมกับวงใน
ใช่ครับ
อืม แสดงถึงแค่สี่ทุ่มวันนี้เองเหรอครับ
ใช่ครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายครับเราจัดมาสิบเจ็ดวันครับ
อ๋อ โหสิบเจ็ดวันแล้วตายแล้วโชคดีที่ผมยังมาทัน <laughs> ก็คือ สวยๆ เป็น Lighting Installation
ใช่ครับ
ให้คนมาถ่ายรูปถ่ายอะไรคลิปเล่นอะไรกันแบบนี้ใช่ไหม
เป็นคุณตั้มยูริครับครับ
โอเคครับ โอเค ก็คือเส้นนี้เลยใช่ป่ะครับ เดี๋ยวผมก็ไล่ไปเรื่อย
ใช่ครับ ทั้งหมดจะมีหกชิ้นงานครับเส้นทรงวาดจะมีห้าชิ้นงานครับ ชิ้นที่หกจะอยู่ฝั่งตลาดน้อยครับค่อนข้างไกลนิดนึงครับแต่ถ้าคุณพี่เดินไปทางด้านนู้นจะใกล้กว่าครับสี่ชิ้นงานประมาณร้อยห้าสิบเมตรครับ
ๆ อ๋อสี่รวมอันนี้เป็นห้า
ใช่ครับทรงวาดในห้าชิ้นงานตลาดน้อยหนึ่งใช่ครับ
แล้วก็เป็นตลาดน้อยอีกหนึ่ง โอเค โอเคครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเขาถ่ายรูปเล่น
ใช่ครับถ่ายได้ครับ
ได้ขอบคุณครับ ครับ เห็นมึงพูดที่อะไรเลย
เทศกาลไฟ มีห้าชิ้นงานอีกหนึ่งชิ้นงานอยู่ตลาดน้อยกูได้ยินแค่นี้
พูดตามเขาเนี่ยสัตว์
กูจับประเด็นได้เท่านี้ไลน์
อุตส่าห์
ไลน์แมนกับวงในร่วมมือกันจัดงานนี้ขึ้นมา
อุตส่าห์ติดไมค์แต่รอมึงมาเหลา สวยดีเหมือนกันนะครับ มันก็เป็น เหมือนเป็นโคมญี่ปุ่น จะประชาสัมพันธ์ก็ไม่ทันแล้วนะครับ วันนี้วันสุดท้ายครับ สวยดีครับ และอันนี้ก็คือจุดที่สองนะครับ
เชิญไปถ่ายรูป
เห็นเฮียกึงบอกว่าให้สังเกตว่ามันมีสัญลักษณ์ไลน์แมนอยู่ ก็คือแปลว่าจุดนี้เป็นจุดที่สอง
อ๋อเนี่ยมี backdrop อยู่
นี่ไงฮะ
ซึ่งจุดนี้ไม่ไม่มีอะไรใช่ป่ะครับ
ตัวจุด
ก็มีแค่เหมือนเป็นมุมถ่ายรูป เป็นเป็น street art มุมหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับ
โอเคครับ
เนี่ย
ก็เป็นมุม street art สวยๆครับ จุดที่สองครับ แล้วก็อันนี้เป็นจุดที่สามแล้วใช่ไหมครับเฮียกึง
ใช่ครับ
ก็เป็นแค่ display ถ่ายรูปงี้เหรอ
ใช่ครับอ่าใช้ชื่อว่า Sit in Soi ก็คือไปนั่งในซอยเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็เป็นมุมให้ถ่ายรูปเฉยๆ ไม่มีอะไร
ซึ่งไม่ใช่วัยเราไปครับไปต่อครับ
สัตว์ อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งถูกไหม
ก็เป็นแบบว่าโชว์
อันนี้ดูดีครับ
โชว์ว่าที่นี่เป็นแหล่งอาหารไงแหล่งอาหารประเภทนี้ประเภทนั้น
เป็นเป็นเหมือน เป็นเหมือนเอาจอ แอล อี ดี เหรอ มา เดี๋ยวต้องไปดูใกล้ๆหน่อยครับ ก็อยู่บนตึกที่มีโครงสร้างสวยงามดูมี story ครับ เป็นจอ แอล อี ดี วงกลมเอามาติดไว้ ก็สวยดีครับ เป็นจอ แอล อี ดี มาแปะ แล้วก็มีการฉายภาพอาหาร
อ่าผมผมจะสื่ออันนี้เขาบอกว่าเป็นการดีไซน์ของศิลปินถูกไหมผมจะสื่อว่าศิลปินคนนี้เขาดีไซน์อะไร
คุณรู้เหรอครับ
ผมไม่รู้แต่ผมจะคาดเดา
เออเหลาเลยครับ
มันเป็นการสะกดจิตให้ทุกคนมาที่นี่เพื่อมาลิ้มลองอาหารตามคอนเซปต์เอ่อ Line Man X X Food อะไรนะ and Culture
นี่นี่ Food Culture ปลุกย่านเก่า
เนี่ยดูดูแล้วก็เหมือนกับเขากำลังจะสะกดจิตเราอะศิลปินกำลังสื่อชิ้นงานออกมาแบบนั้นนะ
เดาเอาจากที่เห็นมันเป็นหมุนหมุนใช่ไหม
อ่าใช่ครับว่าเขาสื่อความหมาย
เหมือนเราจะอยู่ในภวังค์เหมือนเราถ้าเรายืนจ้องมันอยู่แล้วก็จะแบบเฮ้ย
เฮ้ย อยากแดกชิบหายเลยเว้
โอ้ ย มันอร่อยนะเว้ยมึงมากินเดี๋ยววะ
ย
อะไรแบบนี้ใช่ไหมที่มึงชอบ
มัน ความ
อาหารที่มึงชอบมึง
แล้วมึงก็จะลืมไปว่ามึงมีตังค์อยู่แค่ร้อยเดียว
มากินดีวะ มึงมากินดีวะแบบนี้ใช่ไหมที่มึงชอบแบบนี้ใช่ไหม
อืม จอบจอบใช่ใช่
อ๋อนี่คุณ
สีสันเอ่ยความจัดจ้านเอ่ย
ตีความได้ ตีความได้ลึกล้ำมากครับ
ผมคิดว่าเขาสื่อความหมายอย่างนี้ครับตรงคอนเซ็ปต์ตรงคอนเซ็ปต์ดี
โอเค ก็ได้ครับ แล้วไปไปไปดู
ไม่ใช่ก็ได้ผมว่าใช่ผมว่าใช่
โอเคครับ นี่มาถึงอีกจุดหนึ่งแล้วครับจุดนี้
ต่อจากจุดที่สี่ก็เป็นจุดที่
จุดที่ห้าเหรอครับ
ถูกต้องครับ
จุดนี้มันสวยดีนะอันนี้คือจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนเป็นแค่ตึกเก่าๆแล้วก็ยิงไฟเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหม
คือคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าถนนทรงวาดเนี่ย คำว่าทรงวาดเนี่ย ต้นกำเนิดมาจาก
ทรงวาด
ท่านทรงวาด
เฮ้ย
เอาจริงๆมันโทษคุณไม่ดูคุณไม่ดูลายกนกเลยผมขอให้เครดิตลายกนกนิดนึงนะ
อ่ะเหลาสิเหลาสิ
ทรงวาดก็คือถนนที่รัชกาลที่หกเนี่ย เขียนมาต่อมาจากถนนจากที่เคยมีถนนเยาวราชแล้ว ก็จะต้องมีถนนทรงวาดมารองรับถนนเยาวราชอีกทีหนึ่ง
อ๋อเหมือนกับท่านเป็นคนเขียนลายว่าให้แยกออกมา
ท่านก็ลาก ให้แยกออกมาเพื่อที่จะลดการคับคั่งของถนนเยาวราช
เป็นเส้น ก็เลยเป็นที่มาว่าชื่อถนนทรงวาดเพราะว่ามันมาจากอย่างนี้
เพราะฉะนั้น คุณก็จะสังเกตเห็นว่าตึกเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีพวกป้ายโฆษณาอะไรบดบังมาก่อนแต่ยุคนี้ แต่ยุคนี้
ก็คือทั้งเส้นนี้เลยใช่ไหม
ทั้งเส้นนี้เลย
โอ้โหยุคนี้ยังไง
ยุค ยุคนี้เนี่ยป้ายโฆษณาถูกลดออกไปหมดแล้วก็จะเปิดเผยให้เห็นตัวตึกซึ่งเป็นตึกเก่ายุคที่ท่านทรงวาดไว้ไง
อ๋อ คือ คือก็อย่างที่ทุกๆคนเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือทรงวาดมันก็จะมีการเหมือนจะแบบ โชว์
โชว์ตัวตึกจริงๆ
สถาปัตยกรรมที่เป็นของเก่า
ซึ่งเมื่อก่อนเราจะไม่ได้สังเกตเพราะว่ามันจะมีทั้งป้ายนู่นป้ายนี่อะไรรกเต็มไปหมด
อ่า
เมื่อก่อนเมื่อก่อนถนนทรงวาดเนี่ยเขาขายอะไรนอกจากไม่เหมือนเยาวราชเขาขายอะไรอ่ะ
พวกเครื่องปรุงครับ
ฮะ
พริกกระเทียม
จริงเหรอ
แปะพริกไทยตามมือที่คุณกินกินกันก็มาจากถนนเส้นนี้นะ
โอ้
เมื่อ
แล้วเมื่อก่อนเห็นกิเลนตัวกิเลนนั่นครับตัวอะไร
แป้งมันปลามังกร
ก็คืออยู่บนถนนนี้เหรอ
ก็อยู่บนถนนเสียส่งอยู่ตรงโน้นบ้านผมเลยเสียส่งไปอีกซอย
ชื่อเสียอะไร
เสียกึ่ง
เสียตือ
<laughs> ไม่รู้จักกันหรอก
ไหนคุณเหลา installation อันนี้ดิมันมี
คือ
ที่มาที่ไปแนวคิดอะไรยังไงคุณพอรู้ไหมเนี่ย
ผมคิดผมคิดว่าศิลปินอ่ะเขาจับว่าเอ๊ะถนนทรงวาดกูจะคิดงานอะไรดีวะ
อ่า
ผมคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องตึก รูปทรงของตึก แล้วก็ศิลปกรรมสถาปัตยกรรมของตึกในยุคนั้นในยุคต้นกำเนิดของถนนทรงวาดเนี่ย
อ่า อ่า
ซึ่งมันก็เหลือเป็นบางช่วงบางช่วงเท่านั้น
อ่า
อย่างตรงแถวโรงกลั่นเนื้อก็ใช่ อันนี้ก็ใช่ยังเป็นตึกดั้งเดิมในยุคนั้นอยู่
อ๋อ อันนี้ก็สวยดีนะครับ เหมือนกับเป็น
พอมาจัดไฟแล้วมันก็จะดูสวยโดดเด่น
อ่า เหมือนกับแบบด้านล่างก็จะมีการ เหมือนเป็นจอ แอล อี ดี นะครับ มาติดอยู่ด้านล่าง แล้วก็ฉายภาพประกอบกับแสงสีที่เป็นไฟยิงขึ้นไปสู่ด้านบนที่เป็นโครงสร้างจริงๆของตัวตึก ให้มันเข้ากันเป็นเรื่องเป็นราวเดียวกันเรื่องราวรูป
ดูเหมือนเป็นการ
แบบ
mock up นะแต่มันไม่ใช่นะมันเป็นตัวตึกจริงๆนะ
ใช่ใช่ ก็จะเป็นการยิงไฟขึ้นไปบนโครงสร้างตึกจริงๆ ที่จริงๆมันอาจจะดูเหมือนเป็นฉาก set up ขึ้นมานะครับ แต่ไม่ใช่นะ อันนี้คือเป็นโครงสร้างของตัวตึกจริงๆข้างบน ก็ยิงไฟเข้าไปให้มันเป็น story เดียวกัน สอดคล้องไปกับเรื่องราวของจอ แอล อี ดี ด้านล่างที่ฉายไป อันนี้ก็น่าจะเป็นแก๊งมอไซค์นะครับ มาถ่ายรูปกัน แหมรถสวยจริงๆสวยงามครับ
ไปดู
สวยงามครับ
เราไปดูพระจันทร์ดีกว่าครับ
โอเค
เพิ่งพ้นวันไหว้พระจันทร์มาหมาด
นี่เราข้ามถนนมาจากตึกนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะมาเจอกับพระจันทร์นะครับ
ๆใช่
อันนี้ก็สวยงามครับ
เลเวอร์มูนนะ
ก็ง่ายๆครับ ก็เป็น จอเขาเรียกอะไร mapping นะครับ ยิง ภาพออกไปจากโปรเจคเตอร์ครับ
พวกคุณจะไม่ไปสักหน่อยเหรอครับ
มี
พวกคุณจะไม่เข้าไปสักหน่อยเหรอครับ
มี background เป็น พระจันทร์หมุนๆยิงโปรเจคเตอร์มาแล้วก็ ย้อมไฟด้านหลังเป็นสีน้ำเงินก็สวยครับ To the moon and back ครับ
หันหน้ามา
สวยงามครับ
ชี้หน่อยชี้
ก็มีคนมาถ่ายรูปกัน ไม่ขาดสายครับ อันนี้สวยครับ ดูแล้วก็
แล้วอะไรอ่ะ
สวยสวยงามครับ
มันมันเป็นเม็ดข้าวอ่ะ
ใช่ใช่ อันนี้มันดูเหมือนเป็นแบบรวงข้าวแล้วก็ออกมาเป็นเม็ดข้าว ออกมาเป็นเม็ด
จะ อ๋อกลายเป็นขนมไหว้พระจันทร์
แล้วก็เป็น อาจจะสื่อถึงว่าเป็นเอามาทำเป็นขนมไหว้พระจันทร์ไง
ก็ดีว่าเพิ่งพ้นไปเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา สามสี่ วันได้
เป็นวันไหว้พระจันทร์ใช่ไหม
ตาม
สื่อถึงขนมไหว้พระจันทร์
อืม เฮ้ยตรงตรงเผยอิงนี่ผมพลาดไปไม่รู้ว่ามีด้วย
สวยงาม อันนี้โดยรวมก็สวยนะครับ มุมที่ถ่ายรูปสวย ไม่ใช่แค่พระจันทร์แต่ว่า background ก็สวย เก่าก็ให้อารมณ์
ใช่ตรงนี้ถ่ายหนังหลายเรื่องนะแต่โกดังโกดังเนี้ย
อ๋อเหรอครับ
เก็บพวกเครื่องแห้งแน่เลย
ใช่แถวนี้เป็นย่านเขาเรียกว่าถ้าเครื่องปรุงรสก็ต้องถนนเส้นนี้นะ
สวยดีครับอันนี้
โอ้นี่เป็นโกดังเก็บกระเทียมหอมนะครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับเฮียกึงบอก
เขาใช้คำว่าเครื่องปรุงเครื่องปรุงประเภทพริกกระเทียมพริกแห้ง
อ๋อคือเส้นเส้นทรงวาดนี่ใช่ไหม
เก๋าลงเก๋าลัดอะไรพวกนี้เส้นนี้เส้นนี้จะเป็นพวกพืชผลพืชผล
เป็นโกดัง ใครอยากซื้อราคาส่งก็มาที่นี่ อยากซื้อราคาแพงก็ไปเยาวราช
ขายเขาไม่ได้ขายเป็นถุงขายเป็นกระสอบ
ราคาส่ง
สัตว์ อ๋อนะ นี่ก็คือเป็นอีกอีกจุดหนึ่งใช่ไหมครับเฮียเกิง
อันนี้เป็นจุดสุดท้ายของเราละพอเราย้อนมา
อ๋อที่คุณบอกต้องเผยอิงนี่คือนี่ไงหน้าโรงเรียนคุณเลย
นี่ไงเผย ใช่
หน้าโรงเรียนเก่าคุณเลย
จุดนี้ให้ชื่อว่า Flavor Check In
อันนี้คือเราเขียนข้อความเรามานี่ได้
ถูกต้องครับผมอ่าสามารถใช่ที่จะอ่าใส่ชื่อของเราไม่เกินห้าตัวอักษรครับผมเราก็จะขึ้นที่ตัวนู้นแล้วก็พร้อมรสชาติที่คุณผู้ชายชอบครับอย่างเช่นเออคุณผู้ชายชอบเป็นคนที่ hot
อ๋อ
spicy yummy ก็จะมีบอกครับผมใช่ก็เป็นการเช็คอินในจุดแรกครับผ่านอ่าไฟของเรา
อ่า อ๋อโป้ง Channel ไม่ได้มันจะ
ก็โป้งครับ
โป้งเฉยๆแต่ว่ามันจะมี
อืม
pattern ให้มึงเลือกเอาว่า is hot โป้ง is hot โป้ง is เพราะว่าอันนี้มันจะต้องเกี่ยวกับเรื่องอาหารเขามี
อ๋อ อ๋อ
pattern ของเขาอยู่แล้วให้เลือก
อ๋อเราก็ต้องต่อแถวเขานะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถ่ายให้แล้วมึงก็ไปยืนตรงป้าย
เพื่อที่จะถ่ายรูปหน่อย ได้ครับ ถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณที่เข้ามาชมนะครับ